อ้าวปลาลงปลาร้ามาเต็มๆมา
อืมนัวเวอร์
มานี่พาสาวหมวยของเรามาลุยอีสานซะหน่อย
ทุกเทศกาลก็ต้องแซ่บนะ
อ้าวลุยครับ แหลมไหมทีเด็ดเลยเนาะอันนี้
อืม จริงๆเขาบอกต้องเราต้องกินอะไรเส้นๆนะในช่วงเทศกาล
อืม โอ้ ต้องสาวยาวๆด้วยอร่อยมาก
คืออะไร ไอ้ห้ามตัดห้ามตัดต้องกินแบบยาวๆเลย
ลุยครับ
อาจจะเหลือชั้นสาวบ้างนะ
ใช่ร้านนี้บอกเลยว่า confirm ว่าแซ่บจริงแล้วนี่หนังไก่ห้ามพลาดนะฮะอย่างดีเอาฟังเสียงดู
เดี๋ยว
เอา อือกรอบจริงๆ
แล้วไม่มันนะ
เออให้เข้าเทศกาลนะฮะ เส้นเส้น
เขาเขายังไงอ๋อเส้นเส้น
เอาก็เส้นเส้นไงต้องสาวไง
เออนี่เส้นที่สามแล้วนะ
เออ มา
อ่ะสาวไป
เราสาวเส้นนะสามเส้นไปเลย สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มลุยครับ อืมอร่อยมากอาหมวยมาโดนส้มตำนะฮะวันนี้โอ้โห เอาเอาหนังไก่ทอดจะตกเขาแล้วยังไงยังไง
เขาก็ทำจะทอดใหม่หรือเปล่า
ยังสักพักจะทอดใหม่ครับเอา
ก็จะมีปีก
โอ้โหมีปีกไก่ขอดูคนความสวยหน่อยสิหันหน้ามาหน่อย สาวหมวยร่ำรวยเงินทองนะวันนี้เอาจะเฮงเฮงเฮงเอามากินไก่ทอดหน่อย
ให้อย่างเปาหรือยัง
เอาปีกไก่ คือพรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับปีกไก่ก่อนเปลี่ยนเรื่องเลยน่องไก่โอ้โห สีน่องเป็นวูล์ฟเวอรีนเลยอ่ะจับแบบนี้เอาลง อย่างได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยน่ากินมากเลยอ่ะโอ้โห คอหมู
ปลาร้า
เนี่ยน้ำอมฤตของเราโอ้โหอย่างหอม เอาใส่ไป ตำไหลบัวมั่งวันนี้อย่างได้เลยโอ้ยนัวๆแซ่บๆ นี่แม่เสิร์ฟเองเลยแม่บอกว่ากินหนังไก่อย่างงี้
ไร้น้ำมันค่ะไร้น้ำมันนะคะ
โอ้โห อย่างกรอบครับเอามาลุยกันบะหมี่กึ่งก็ต้องเข้านะฮะอย่างนี้
อ
บรรยากาศแดงๆอย่างนี้ลุยครับ
ื ม
อืม
อ่ะนอกจากบะหมี่กึ่งแล้วยังมี อันนี้ลาบวุ้นเส้นปลาหมึกอ่ะอุ้ย
อืม ใช่
ปลาหมึกเกือบกระเด็น
โอ้โหมา มาโคเลโคเลโคเลเรียบร้อย
น้ำมันซึมเข้าไปอยู่ในเส้นเรียบร้อยแล้วล่ะพูดเลย
อืม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลองยืดก่อนเอาลุยครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะทั้งยาวทั้งเหนียวทั้งหนึบนะคะเฮงแน่นอน
อืม อร่อยมาก
เป็นไง รสชาติร้านนี้เขาไม่ติดหวาน
ใช่ เฮ้ยเจ๊ปุ่นนะฮะตรงเมกะพลาซ่าโคตรเด็ดร้านนี้ลุยครับ
อ่ะร้านนี้นะคะ
อื ม โอ้ย
แม่บอกว่าต้องกินอันนี้อ่ะโอ้โหยั่วๆปะล่ะ
อืม มา นี่หน่อไม้ แกงเปิด ชิมน้ำก่อน โหอร่อยมากเลย
ได้แม่บอกต้องกินเลยแม่ทำเอง
แกงเปิดอย่างดี นี่นี่เนี่ยแล้วหน่อไม้เงี้ยอืออ่อนๆกรอบ
อ่ะกินกับขนมจีนหรือกินกับอะไรคะ
ๆเปล่าๆครับ อืม อ๋อ
ดีงามใช่ไหม
อืม เนี่ย
แล้วน้ำปลาร้าที่มันอยู่ในไหลบัวคือเลิศ
แล้วก็มีมะกอกด้วยอือกับพริกลุยครับ
มะกอกมันดียังไง
หอม
อ๋อมันหอม
อืม
อ่ะ
อร่อย เอามา
ซุปหน่อไม้ห้ามพลาดนะ
อืม
เก่าได้ป่ะเนี่ยอันนี้ถือเป็นเส้นไหม
ได้ แต่เต้นดูท่านี่จ้ำข้าวเหนียวก่อนไม่ธรรมดา
ทำไม โอ้โห
จ้ำเก่งนะ อือหือ นี่มา
ขายาวพอไหมล่ะ
ต้องเรื่องว่าเรื่องเส้นครับลุยครับ
ไม่เฮงยังไงไหวโอ้โหฟุ๊บ
อืม อร่อยมาก โคตรแซ่บเลยตับหวาน ตับหวานก็นัวจริง ร้านนี้รสชาติจัดจ้านมากโคตรดีเลยลุยครับ
วดีไม่อยากให้พลาดนะคะดังนั้นทุกคนต้องอ่านแคปชั่นนะคะรายละเอียดทุกสิ่งอยู่ที่แคปชั่นจ้ะ
อืม โคตรดี
หนังไก่กับปลาร้าเหรอ
หนังไก่และน้ำปลาร้านี่แบบ โคตรได้เลยว่าดีเอ้ยกับไหลบัว หนังไก่เขากรอบจริงๆนะเดี๋ยวฟังเสียงดูนะฮะลุยครับ อืม น่องไก่ก็ดีนะฮะ นี่ ถ้าดูเนื้อเขา
นี
นี่
่
ร้อนๆเมื่อจากเตาเลยอ่ะ มา
เป่ากันไหมล่ะ
งับเปล่าๆกันเลยลุยครับ อ๋อ
เออร้อนแหละ
อืมมา อืมเจ้าลาด โอ้ย อย่างดีเลยมาฮะลุยครับ อืม โอ้ย ร้านเจ๊ปุ่นไก่ทอดนะฮะอยู่หลังเมกะพลาซ่านะครับวังบูรพาสุดยอดมากครับโคตรเจ็บเลยเด็ดจริง